อะไรก็ได้ต่างถ้ารัฐช่วย สักนิดก็ยังดี
ครับ
ขอเศษที่มันล้นขอบอ่างขอให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำสักนิด คนเฝ้าอ่างแต่ไม่ได้ใช้น้ำอ่ะ
แล้วถามว่าอ่างเก็บน้ำมีอยู่2อ่าง
ครับ
ศรียัดกับชำงามนะถามว่ามีน้ำอ่างศรียัดมี420ล้านชำงามมีอยู่ประมาณ200ล้านถามว่าคนในจังหวัดฉะเชิงเทราได้ใช้น้ำกี่เปอร์เซ็นต์เอาอย่างนี้ดีกว่า
เขามองน้ำแบบลักษณะของ คนยุคใหม่มั้งเขาเรียกว่าเป็นลักษณะmodern perspective เนาะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันมีเรื่องของ hydro social relation หมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างวิถีชีวิตของมนุษย์กับน้ำนะ
ครับ
เช่นภาคเกษตรกรรมเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ใช้น้ำเพื่อเกษตรกรรมอย่างเดียวเขายังใช้ในการดำรงชีวิต
ความเหลื่อมล้ำและไม่เป็นธรรมในการจัดสรรทรัพยากรเกิดขึ้นทั่วประเทศในหลายยุคหลายสมัยจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีโครงการการออกกฎหมายหรือนโยบายของรัฐที่มักจะละเลยในการศึกษาผลกระทบหรือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เดิมของคนในพื้นที่และโดยรอบ เช่นโครงการสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำโครงการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมนโยบายทวงคืนผืนป่า ปัญหาการทำโครงการหรือนโยบายต่างๆเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่และบริเวณโดยรอบที่ตั้งคำถามมาโดยตลอดว่า ใครคือเจ้าของทรัพยากรที่แท้จริงและการจัดสรรปันส่วนควรจะเป็นไปด้วยความเป็นธรรมคำนึงถึงทุกฝ่ายด้วยหรือไม่อย่างไร ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 6 9 และ 10 ในตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีคือชาวบ้านที่อยู่เหนืออ่างปะแกดอ่างเก็บน้ำที่สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2560 ที่กรมชลประทานเคยระบุว่าสร้างขึ้นเพื่อการเกษตร
ก็หลังจากปี 60 มาแล้วทางคนที่อยู่เหนืออ่าง
ครับ
น้ำมันจะเหือดหายแห้งไปโดยธรรมชาติ
ไม่มีเลย
ปกติตามลำคลองเนี่ยมันจะมีน้ำขังเป็นห่วงๆครับเราสามารถหาปลาได้มันก็ชุ่มชื้นไม่แห้งแล้ง
ครับ อืม อืม
แต่ณปัจจุบันเนี่ยพอมีการสร้างอ่างขึ้นมาเนี่ย เป็นอ่างใหญ่นะอ่างใหญ่นะ เขาจะดึงน้ำจากข้างบนลงไป
ครับ
แม้กระทั่งยางก็เหือด
อืม
ไม่รู้สาเหตุอะไร
หลังการสร้างอ่างเก็บน้ำปะแกด1ใน 4 อ่างตามโครงการของกรมชลประทานในพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่เหนืออ่างได้รับความเดือดร้อนเริ่มขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคทั้งที่หมู่บ้านอยู่ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในที่เคยมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ หลังการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำที่ส่งผลต่อความเดือดร้อนผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าในเดือนสิงหาคม 2563 กรมชลประทานภาค 9 เคยลงมาในพื้นที่รับฟังความเดือดร้อนของชาวบ้าน โดยชาวบ้านเสนอให้มีการสร้างสถานีสูบน้ำและต่อท่อส่งน้ำกลับมาให้กับชาวบ้านที่อยู่เหนืออ่างเก็บน้ำปะแกดทั้ง3หมู่ ซึ่งหลังจากเวทีในวันนั้นมีเจ้าหน้าที่มาเดินสำรวจเส้นทางเพียง1ครั้งและไม่มีการติดต่อใดๆอีกจนถึงปัจจุบัน
กรมชลไงทำเอกสารภาคเก้าเคยมาสำรวจก็ให้ทำเอกสารส่งไป
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรต่อเนื่องถึงชาวบ้านจะคอยอะไรอะถ้ามีท่อมาวางนี่ชาวบ้านก็ยิ้มนะได้ใช้น้ำแน่นอน
อืม
ชาวบ้านบอกว่าปัจจุบันพวกเขาเป็นแค่คนเฝ้าอ่างผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านทั้ง3หมู่รวมกว่า 2,000 คนพื้นที่การเกษตรกว่า 53,000 ไร่
อะไรก็ได้ต่างถ้ารัฐช่วย สักนิดก็ยังดี
ครับ
ขอเศษที่มันล้นขอบอ่างขอให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำสักนิด คนเฝ้าอ่างแต่ไม่ได้ใช้น้ำอ่ะ ใช่ไหมเป็นท่านคิดยังไง
อืม
ใช่ไหมฝากถึงนายกด้วยเคยมีโครงการ
ครับ
แต่ก็หายหมดเหมือนกับเขียนฝันให้ชาวบ้าน
อ่างเก็บน้ำปะแกดเป็นหนึ่งใน4อ่างเก็บน้ำที่จะมีการสร้างขึ้นในจังหวัดจันทบุรีเพื่อดึงน้ำไปยังบ้านวังประดู่ก่อนจะส่งต่อไปยังอ่างเก็บน้ำประแสเพื่อนำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC โดยอ่างเก็บน้ำทั้ง4แห่งจะมีปริมาณความจุน้ำรวม309ล้านลูกบาศก์เมตร มีการระบุตอนสร้างอ่างเก็บน้ำว่าจะดึงน้ำไปใช้เพื่อโครงการ EEC เพียง70ล้านลูกบาศก์เมตรหลังการสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วเสร็จตามข้อตกลงการประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำวังตะโนดแต่หลังการสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วเสร็จเพียงแห่งเดียวคืออ่างปะแกดกลับมีการดึงน้ำไปใช้แล้วในปัจจุบันส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักโดยเฉพาะในปีที่เกิดความแห้งแล้งเช่นปี 2563 ที่ผ่านมา
ชาวบ้านไม่ได้ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำซึ่งตั้งอยู่ริมหมู่บ้าน จริงๆแล้วบ้านบ่อมะเดื่อเนี่ยเสียสละพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อสร้างอ่างนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยตอนมาทำประชาคมเนี่ย ก็ทางกรมชลประทานก็บอกชาวบ้านว่า ถ้าอนุญาตให้สร้างอ่างนะชาวบ้าน จะมีการกระจายน้ำให้ชาวบ้านได้ใช้ในพื้นที่การเกษตร
อืม อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการทำโครงการนี้แต่ว่าอ่างจะเสร็จมาแล้วตั้งแต่ปี 60 ก็ 5 ปีแล้วนะ
ครับ อืม
น้ำมัน เหือดลงไปเร็วกว่าปกติ
อืม อืม
ตั้งแต่มีการสร้างอ่างนะครับเราไม่สามารถใช้น้ำได้ในให้พ้นหน้าแล้งได้นะครับไม่ต้องพูดถึงว่าเราจะสามารถปลูกทุเรียนจากยางพาราเป็นทุเรียน
ครับ อืม
อันนั้นต้องใช้น้ำมากยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย
อืม
แม้น้ำใช้ยังไม่มีนะครับ
จังหวัดจันทบุรีไม่ใช่จังหวัดในโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ชาวบ้านเครือข่ายลุ่มน้ำวังตะโนดมองว่าการสร้างอ่างเก็บน้ำทั้ง4แห่งเป็นไปเพื่อการอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเป็นความเหลื่อมล้ำและไม่เป็นธรรมในการจัดสรรทรัพยากรน้ำที่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านภาคการเกษตรและชาวบ้านเหนืออ่างเก็บน้ำโดยตรง
สิ่งแรกที่กรมชลประทานควรจะทำก็คือคุณสร้างอ่างเก็บน้ำที่ไหนหมู่บ้านต่างๆที่รอบอ่างเก็บน้ำซึ่งเสียสละพื้นที่ของเขาเนี่ยควรจะได้ใช้น้ำก่อน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยน้ำส่วนที่เหลือเนี่ยก็เอาไปใช้ในส่วนอื่นๆนะครับโรยไป ใช้พื้นที่อื่นๆหรือกระทั่งเอาไป EEC ไปช่วยอุตสาหกรรมได้
อืม
ตอนคุณมาขออนุมัติจากเขาคุณก็รับปากว่าชาวบ้านในรอบอ่างจะต้องได้ใช้มีพื้นที่ทางการเกษตรเท่าไหร่นะครับชาวบ้านก็ยกมือให้แต่ว่าพอไปจริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้
อืม
ในแผนของฉะเชิงเทราเนี่ย จะมีการเปิด อ่างเก็บน้ำเพิ่มอีก2ตัว
ครับ
เป็นการ เพิ่มพื้นที่เก็บน้ำ
ครับ
แต่ข้อสำคัญคือฝนไม่มี
อืม
ให้เปิดอ่างไว้ กี่ลูก ถ้าฝนไม่ตกมันก็มีค่าเป็นเท่านั้นนะครับมันไม่ได้เพิ่มอะไรใช่
ไม่มีประโยชน์
อ่างเก็บน้ำมีอยู่2อ่าง
ครับ
ศรียัดกับชำงามนะอ่างศรียัดมี420ล้าน อ่าง ชำงามมีอยู่ประมาณ200ล้านถามว่าคนในจังหวัดฉะเชิงเทราได้ใช้น้ำกี่เปอร์เซ็นต์เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งในจังหวัดโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC แตกต่างจากพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและแม้จะมีพื้นที่ภาคอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังคงมีพื้นที่ภาคการเกษตรดั้งเดิมอีกอยู่ไม่น้อยเช่นพื้นที่สวนมะพร้าวหรือสวนหมากพลูของลุงวรพจน์และลุงบุญเสริมที่ได้รับผลกระทบจากโครงการ EEC โดยตรงมาเป็นเวลาหลายปี
การดูดน้ำไปใช้ภาคอุตสาหกรรมอะฮะลุงแดงตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเราเริ่มประสบปัญหาอะไรยังไง
ลุงวรพจน์ทำสวนมะพร้าวต่อจากรุ่นพ่อในอำเภอบางคล้าปัญหาการดึงน้ำต้นทุนจากพื้นที่เช่นอ่างเก็บน้ำคลองระบมและคลองศรียัดที่อยู่เหนือพื้นที่การเกษตรส่งผลกระทบให้น้ำเค็มที่มาจากแม่น้ำบางปะกงไหลเข้ามายังพื้นที่สวนเกษตรกระทบต่อผลผลิตรวมถึงบางปีก็เกิดความแห้งแล้งจนเห็นดินในร่องน้ำ
ณปัจจุบันเนี่ยอ่างเก็บน้ำมันยังขึ้นไม่ครบ
ครับ
การที่สต็อกน้ำมาเพื่อผลักดันน้ำเค็ม มันเคยเหมือนกับว่า ขาดน้ำต้นทุนไป
อืม
มีการผันน้ำไปช่วยจังหวัดอื่นเยอะๆน้ำต้นทุนในจังหวัดเรา ก็น้อย
ครับ
พอน้อยปุ๊บ ความเค็มมันก็ลุกนาน พอนานเกินธรรมชาติไป ธรรมชาติตรงนี้ก็เสีย
อืม
เนี่ยฮะเป็นสาเหตุที่ทำให้
ผล
เราเค็มนานขึ้นจากอดีตเคยเค็ม4
ครับ
เดือนกลายเป็นเค็ม8 เดือนเนี่ยครับ
อืม
แรงดีก็ พอเข้าเมษานี่ก็จะเหลือน้อยกว่านี้
ครับ
ไปพฤษภาก็เริ่มแห้งแล้วอันนี้
แห้งหมดเลยแห้งจนไม่มีน้ำเลย
ก็แห้งไม่มีน้ำ
ครับ
ลงไปเดินได้เราก็เห็นแห้งแล้วเราก็จะพยายามลงไปแทงให้มัน ลงให้มันลึกอีก อันนี้
แต่ตั้งแต่มีสูบน้ำไปใช้นี่ก็ แห้งตลอดเลย
แห้งจะเรียกว่าปีนี้ก็ปีหน้านี่ก็คงจะเจออีกแล้ว
เจออีก
ปัจจุบันนี้คือไม่มีน้ำ
ครับ
ไม่ต่างจากลุงบุญเสริมชาวสวนหมากพลูที่เคยมีรายได้หลักแสนต่อเดือนจากการส่งออกไปยังต่างประเทศผลจากการดึงน้ำต้นทุนของชาวสวนเกษตรกรไปใช้ส่งผลกระทบทำให้เกิดความแห้งแล้งและน้ำเค็มเป็นระยะเวลานานมากขึ้นจนสุดท้ายต้องเปลี่ยนที่สวนเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งแทน ขณะที่ข้อตกลงของคณะกรรมการลุ่มน้ำท่าลาดเพื่อแก้ไขปัญหาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยทำได้จริงเช่นข้อตกลงการหยุดสูบน้ำเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมหากมีน้ำเค็มเกินกว่าที่ตกลงหรือข้อเสนอที่ให้มีการพัฒนาแหล่งน้ำในเขตอุตสาหกรรมเองที่ไม่เคยมีการดำเนินการ
15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ 15 ปีที่ผ่านมาจะเค็ม4
ครับ
เดือน5 เดือน6 เดือน7 เดือน
อืม
บางปีเค็มถึง8 เดือน
ครับ
8 เดือนแล้วถามว่าน้ำเนี่ยที่เก็บไว้ในร่องสวนอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ
มันแห้งจนเดินได้มันอะตรงนี้เรา ไม่รู้จะทำยังไง
เป็นสาเหตุให้พี่เลิกปลูกหมากพลู
ใช่เพราะมันปลูกทีแรกผมมา ขุดบ่อสักอย่างประมาณไร่ฝ่าๆเก็บน้ำเพื่อไว้
ครับ ครับ
พอแห้งกระสวนก็สูบใส่
ไว้ทำสวน ใส่สวนครับ
ไปไปมาๆก็ไปไม่ไหวอะครับ
อืม
ค่าใช้จ่ายมันสูง การบริหารจัดการน้ำของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยผมมองว่าเอื้อบริษัทเอกชน
อุตสาหกรรมน่าจะมีอะไรย้อนกลับมาให้การกับการใช้น้ำบ้างคุณซื้อที่ทำ เขตอุตสาหกรรมได้ทำไมคุณไม่เอาเงินบางส่วนมาพัฒนาแหล่งน้ำ
ครับ
สิ่งที่เราเคยเสนอไปนะครับก่อนที่จะทำโรงงานคุณมี บ่อเก็บน้ำบ้างไหม
ครับ
ต้องทำบ่อเก็บน้ำในนิคม
ศรียัดแล้วก็ระบม แล้วก็จะมีอ่างเล็กๆๆนิดหน่อย ลุ่มน้ำ แควสมงแควหนุมาน
อ่างเก็บน้ำคลองระบมและอ่างเก็บน้ำคลองสียัดคือน้ำเส้นหลักสำหรับการหล่อเลี้ยงภาคการเกษตรในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อนที่น้ำจากทั้งสองอ่างจะไหลลงแม่น้ำบางปะกงและถูกต่อท่อที่มีสถานีสูบน้ำตลอดเส้นทางไปยังภาคอุตสาหกรรมในโครงการ EEC โดยล่าสุดจะมีการสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่เพิ่มอีก3แห่งมีการระบุว่าสร้างเพื่อการเกษตรแต่เมื่อดูรายละเอียดจะพบว่ามีการเขียนไว้ว่าเป็นน้ำต้นทุนของภาคอุตสาหกรรม
จะมีบอกว่าเพื่อความมั่นคง ของเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
ในการที่จะ เป็นน้ำต้นทุน
ครับ
ที่จะไปไว้ใช้ในอนาคต
เขียนบอกไว้เลย
มันก็มีอยู่ในโครงการเนี่ยครับมีเห็นมีในแผนงานของโครงการ
อืม
ในการของงบประมาณ
อืม ครับ
จากรัฐจากรัฐสภาตอนของงบประมาณนะครับ
ก็แปลว่าชัดเจน
ใช่ครับถ้าเราไปบอกเรื่องนี้กับชุมชนตรงๆเนี่ย ชุมชนก็ไม่ยอมเพราะว่าเหมือนว่าเขาก็ถูกมัดมือชก
ครับ
เพื่อสร้างอ่าง
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้ประโยชน์เหมือนเดิมแล้วเอาน้ำไปให้ที่อื่นใช้ภาคการเกษตรก็ต้องอยู่ได้ ถ้าภาคการเกษตรเสียสละ บางเรื่องเพื่อให้อุตสาหกรรมไปได้เนี่ยพอ
มุมมองของคนลุ่มน้ำท่าลาดที่ได้รับผลกระทบมองว่าเรื่องนี้สะท้อนการจัดสรรทรัพยากรที่ไม่เป็นธรรมของภาครัฐ
เสียสละ ดินน้ำป่า มีหลายเรื่อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างอ่างเก็บน้ำจำนวนมากเพื่อตอบสนองต่อภาคอุตสาหกรรมเพียงอย่างเดียวโดยละเลยแม้กระทั่งการช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาให้กับภาคการเกษตรหรือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ที่ ที่จริงแล้วเนี่ย ทุกเรื่องเนี่ย มี ที่เกิดจากการมีที่จริงอ่ะ ชาวบ้านอ่ะ ไม่ปฏิเสธเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ
การพัฒนาการทำให้รู้สึกประเทศมีความเจริญ เราก็ไม่ปฏิเสธว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ย มันมีผลต่อการพัฒนาของประเทศแต่บังเอิญว่า
ครับ
ทำอย่างไรความเจริญของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีผลต่อภาคการเกษตร ที่เขายังดำรงชีวิตอยู่ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้อย่างไรชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะทำไมเวลาคุณเอาน้ำไปใช้ คุณไปขายนะ เป็นรายได้ เพราะไม่งั้นถ้ามีใครเถียงว่ามันไม่ใช่หรอกก็ลองดูแค่ค่าท่ออย่างนี้เป็นหมื่นล้านแล้วทำอย่างไรจะตั้งกองทุน เอาเงินตัวเนี้ยมาช่วยคนที่เสียสละแต่ไม่ได้ประโยชน์จากน้ำเนี่ยให้เขามีชีวิตอยู่ได้ยังไง
เราพบว่าเขาเอาน้ำนอก EEC มาด้วย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยตามหลักการมันไม่ควรจะคิดอย่างนั้น เพราะว่าคนที่เดือดร้อนก็คือคนนอก EEC
อืม
แล้วอ่างเก็บน้ำเดิมที่อยู่นอกเขต EEC ที่จะต้อง ใช้น้ำในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยก็กลายมาเป็นว่าต้องแบ่งน้ำมาให้กับทาง EEC ด้วย
อืม
ซึ่งเปอร์เซ็นต์การแบ่งเนี่ยเวลาพูดก็จะพูดหรู ฤดูแล้งที่เรียกว่า dry season แล้งก็มี2แล้งคือหน้าร้อนกับหน้าหนาว ก็จะแบ่งมาแค่70 ล้านนะ ส่วนหน้าอื่นไม่ขอแบ่งแน่นอนหน้าอื่นก็คือหน้าฝนคุณไม่ต้องแบ่งอยู่แล้ว พอหน้าแล้งจริงๆเนี่ยปีแรกที่คุณแบ่งอ่ะคุณก็แบ่งเอาน้ำเข้าไปซะ เรียกว่าคนที่อยู่เหนืออ่างทั้งหมดเนี่ยได้ใช้น้ำไม่ถึง 10% ที่เหลือ 90% เนี่ยมาทาง EEC หมดเลย ก็คือมาที่อ่างเก็บน้ำประแส
นักวิชาการที่ได้ศึกษาผลกระทบจากโครงการ EEC ระบุว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมีเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภค มีทั้งกลุ่มชาวบ้านที่อยู่นอกเขต EEC เช่นจังหวัดจันทบุรีสระแก้ว และใน EEC เช่นกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดฉะเชิงเทรา การวางแผนโครงการผันน้ำเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมในโครงการ EEC มีอยู่อย่างต่อเนื่อง มีทั้งการวางแผนสร้างอ่างเก็บน้ำ สร้างระบบผันน้ำผ่านท่อตรงไปยัง EEC โดยที่ชาวบ้านไม่ได้รับประโยชน์ และยังสูญเสียทรัพยากรน้ำที่เคยใช้อยู่ด้วย
ก็จะมีขบวนการที่เขาจะสร้างอ่างเก็บน้ำแถบๆนั้นนะครับ
อืม
อันที่2ก็คือมีขบวนการสร้างระบบผันน้ำที่เรียกว่าชาวบ้านนี่อยู่ตรงกลาง
อืม
มันผันทางท่อมาชาวบ้านจะไม่ได้ใช้ ครับเหตุการณ์นี้ก็คล้ายๆกับทางสระแก้วเนี่ย
อืม ครับ
ที่จะดึงจากพระสะทึงมาที่ศรียัด
อืม
ศรียัดนี่ก็เป็นฉะเชิงเทราเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งของบางคล้าแต่มันไปไม่ถึงบางคล้า
ครับ อืม
มันไปจบแค่ศรียัด แล้วระหว่างทางเนี่ยผ่านท่อทั้งหมดเลย
อืม
งั้นใครจะดึงน้ำออกมาจากทางท่อได้บางครานี่เรียกว่าอยู่ระหว่างกลางเขาจะเอาน้ำที่ไหนมาใช้
อืม ครับ อืม
ครับมันเป็นการผันข้ามลุ่มน้ำแบบที่ไม่ได้มองเห็นเรื่องของวิถีชีวิตของคน
อืม
อันนี้อันตรายมาก
พอหลังจากเก็บเกี่ยวดีก็เอาเปิดน้ำแม่น้ำเข้ามาในบ่อ
ครับ
เพื่อกักขังเอาน้ำไว้แล้วก็ พันกุ้งพันปลาเนี่ยมันก็จะไหลมากับน้ำก็มาเจริญเติบโตอยู่ในนาขาวังเรานี่
เข้ามาเองธรรมชาติเลย
เข้ามาเองโดยธรรมชาติเลยไม่ต้องซื้อออก
ไม่ต้องไปซื้อมาปล่อยเลย
ไม่ต้องซื้อออก
พื้นที่ตำบลเขาดินคือพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ของระบบนิเวศสามน้ำคือน้ำเค็มน้ำกร่อยและน้ำจืดบริเวณปากแม่น้ำบางปะกง ความสมบูรณ์ของระบบนิเวศสามน้ำทำให้สำนักนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำกินพื้นที่กว่า 700,000 ไร่ ความสมบูรณ์ถูกสะท้อนผ่านการทำนาในพื้นที่ที่เรียกว่านาขาวังคือการทำนาขณะที่มีพื้นที่รอบนาถูกขุดเป็นร่องน้ำให้มีน้ำไหลเชื่อมต่อมาจากแม่น้ำสามารถเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกุ้งปูได้ในคราวเดียวกันกับการทำนา นาขาวังในตำบลเขาดินเป็นพื้นที่ระบบนิเวศที่สมดุลส่งผลให้สามารถปลูกข้าวหอมปทุมธานี1ได้เป็นอันดับต้นๆของประเทศเป็นแหล่งการนำเมล็ดพันธุ์ไปขยายต่อโดยการขายให้กับกรมการข้าว
ที่เรียกว่านาขาวังก็คือว่าสามารถทำนาแล้วก็ทำประมงได้ในที่เดียวกัน
อืม
นาข้าวเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่า เขาทำข้าวพันธุ์นะคะที่เรียกว่าเป็นข้าวหอมปทุมหนึ่งซึ่งเป็นข้าวที่ให้เมล็ดพันธุ์ที่ให้คุณภาพ สูงแห่งหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นที่ยอมรับของทางนักวิชาการทางด้านการเกษตรด้วยซ้ำนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าเมื่อเวลาน้ำทะเลหรือว่าน้ำเค็มเข้ามาเนี่ยมันก็จะฆ่าวัชพืชหมดเลย
อืม
แล้วพอช่วงเขาทำนาที่เป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ค่อนข้างไม่มีปน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นจึงค่อนข้างที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วจากเกี่ยวข้าวพันธุ์เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะปล่อย กุ้งหอยปูปลา
ครับ
นะคะเป็นที่เพาะพันธุ์ได้ที่เป็นร่องนาขาวังเขาก็จะขายได้อีก
อืม
ความสมบูรณ์ของตำบลเขาดินปากแม่น้ำบางปะกงไม่ใช่เพียงการทำนาแต่กลุ่มเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำวางอวนจับสัตว์น้ำก็มีรายได้ดีไปด้วยเช่นกันจากความสมบูรณ์ของพื้นที่ที่ทำให้มีปูกุ้งเข้ามาโดยไม่ต้องซื้อลูกพันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อย การส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดฉะเชิงเทราหนึ่งในจังหวัด EEC ได้ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในตำบลเขาดินโดยมีการกว้านซื้อที่ดินเพื่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมมากกว่า 2,000 ไร่ทั้งที่ก่อนหน้านั้นพื้นที่ดังกล่าวตามประกาศของกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นพื้นที่สีเขียว ชาวบ้านในพื้นที่ที่เป็นเพียงผู้เช่านาไม่ใช่เจ้าของที่ดินจึงได้รับผลกระทบหลายร้อยครอบครัวหมดอาชีพต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นบางครอบครัวยังต่อสู้เพราะถือเป็นผู้เช่ารายแรกขณะที่บางครอบครัวยังโชคดีที่เจ้าของยังไม่ขาย ทั้งหมดคือภาพสะท้อนของกลุ่มเกษตรกรที่ต้องสูญเสียอาชีพที่ทำมาตลอดทั้งชีวิต
อันนี้ไอ้ผมไม่รู้ล่วงหน้าเลยนะจู่ๆเขาได้ทำการซื้อขายกันเลยนะ
ครับ ครับ
ครับ
ไม่รู้ก่อนเลยไม่รู้
ไม่รู้โกรธหรอก
อืม
เขามาซื้อกันนี่ไม่รู้ล่วงหน้ากันเลยเนี่ยเขาจู่ๆเขามาซื้อกันเลย
ครับ
เขาซื้อเขาให้ออกเขาออก
ครับ
ก็รอบๆเขาก็ขายกันหมดเลย
อืม
ก็มีเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยเขายังไม่ได้ขาย
ครับ
บริษัทมาซื้อก็เขาก็ไล่
ครับ
คือเขาขายเขาไม่บอกเราอะ
ครับ
เขาก็ไล่เราออก
อืมตอนนี้เราสู้ยังไงอะ
ก็ฟ้องไอ้พบนา
ครับ
ครับสู้อยู่ แต่รอบข้างเขาก็ไล่ออกหมดแล้วนะ
ที่เหลือไปหมดแล้ว
ครับ
อืม
ก็เหลือไม่กี่เจ้าแล้ว
ครับ
เนี่ยแต่ตรงนี้ก็เหลือผมเจ้าเดียวเนี่ย
ครับ
พอถึงปีจะไปเสียค่าเช่าเขาก็บอกว่าขายแล้ว
ครับ อืม เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทำอะไรไม่ได้ก็ แต่เขาไม่ให้เยียวยาอะไรเลยนะ
ครับ
เช่าทีเขาอยู่ปีต่อปีสัญญามี
ครับ ครับ มีสัญญาด้วยครับ แล้วหลังจากนั้นยังไงพี่มีบริษัทมาซื้อ
บริษัทเขาก็มาซื้อ
อืม
บริษัทมาซื้อก็เขาก็ไล่
ควรจะต้องออกแบบ
ครับ
และทำสีผังเมืองที่เป็นการเฉพาะนะคะเพื่อที่จะปกป้องรักษาพื้นที่ที่เขาเรียกว่าระบบนิเวศปากแม่น้ำบางปะกงหรือพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำบางปะกงซึ่งงานของสำนักงานนโยบายและแผนนี้ได้ศึกษาไว้ว่าจากปากน้ำขึ้นไปเนี่ยนะคะมันสองข้างแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมันมีพื้นที่ประมาณ
อืม
700,000 ไร่
ครับ
ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ทำนาแล้วก็พื้นที่ประมงซึ่งเป็นแหล่งอาหารแล้วก็เป็นแหล่งเรียกว่าเป็นแหล่งที่ผลิตอาหารแล้วก็
อืม
ให้มูลค่าทางเศรษฐกิจที่สำคัญของลุ่มแม่น้ำบางปะกงค่ะ
นักวิจัยที่ได้ลงพื้นที่ศึกษาวิถีเกษตรกรรมเรียกพื้นที่ดังกล่าวว่าเป็นระบบนิเวศวัฒนธรรมแหล่งความสมบูรณ์ที่มีอยู่ไม่กี่แห่งในประเทศ
ลุ่มก็ถือว่าเป็น พื้นที่รองรับอุตสาหกรรม
ผลกระทบจากนโยบายของรัฐที่มองเฉพาะเรื่องอุตสาหกรรมแต่มองข้ามเรื่องมูลค่าทางเศรษฐกิจรายได้และความสำคัญของความหลากหลายทางนิเวศ ของพื้นที่ตำบลเขาดินและพื้นที่ชุ่มน้ำปากแม่น้ำบางปะกง สะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในการจัดสรรทรัพยากรและท้ายที่สุดภูมิปัญญาเช่นแหล่งการผลิตพันธุ์ข้าวที่ตำบลเขาดินจะล่มสลายไปในที่สุด
ซึ่งรายได้หรือมูลค่าหรือผลผลิตที่ชาวบ้านได้ที่เรียกว่านาขาวังที่ได้ทั้งข้าวและได้ทั้งปลาเนี่ยมันมาจากระบบนิเวศ
อืม
ปากแม่น้ำบางปะกงเพราะว่าตำบลเขาดินที่นาขาวังตั้งอยู่เนี่ย ที่ทำนาขาวังได้เนี่ยมันเกิดเพราะว่าระบบนิเวศที่เป็นระบบนิเวศสามน้ำ
ครับ
โดยที่เป็นรายได้ทางตรงเนี่ยนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยเขาได้เป็นร้อยล้านนะคะคือว่าคิดเฉพาะที่เป็น
อืม
2,000 กว่าไร่นั้น
ครับ
นะคะอันเนี้ยคือสิ่งที่ รัฐบาลไม่มองไม่เห็น
อืม
ประเด็นแรกเลยนะคะ ในเรื่องของสะท้อนเรื่องความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าเขาถูกพรากสิทธิ์ในการที่เขามีสิทธิ์ในการดำรงชีวิต
ครับ
มันการไปเปลี่ยนพื้นที่สภาพพื้นที่มันเนี่ยโดยให้มันไปเป็นอุตสาหกรรมหรือโรงงานเนี่ยมันก็จะทำลายพื้นที่ที่เป็นระบบนิเวศเฉพาะนะคะซึ่งมันสร้างมูลค่าแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรให้มูลค่าทางเศรษฐกิจกับคนในท้องถิ่นนะคะ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้คิดว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ชี้ให้เห็นเรื่องความเหลื่อมล้ำในเชิงตัวนโยบาย
ครับ
เขามองน้ำแบบลักษณะของ คนยุคใหม่มั้งเขาเรียกว่าเป็นลักษณะmodern perspective เนาะก็คือว่ามองว่าน้ำเนี่ยมันคือ H2O
ครับ
มันก็คือสูตรเคมีเนี่ยมีไฮโดรเจนเนาะสองอะตอมมีออกซิเจนนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันมีเรื่องของ hydro social relation หมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างวิถีชีวิตของมนุษย์กับน้ำนะ
ครับ
เช่นภาคเกษตรกรรมเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ใช้น้ำเพื่อเกษตรกรรมอย่างเดียวเขายังใช้ในการดำรงชีวิต
อืม
ใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็น้ำของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมน่ะอุตสาหกรรมเขาอาจจะมองเป็นเงินทองแต่เกษตรกรเนี่ยมันมองลักษณะว่าน้ำคือชีวิต
ครับ อืม
ข้อเสนอจากนักวิชาการในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำในการจัดสรรทรัพยากรอย่างเท่าเทียม คือเริ่มจากการหยุดมองเรื่องฐานทรัพยากรเป็นเพียงสิ่งที่ตอบสนองต่อความต้องการของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง โดยตั้งสมมติฐานว่าสามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าอุตสาหกรรมประเภทอื่น หรือมองข้ามประเด็นวิถีชีวิตและความยั่งยืนของคนอีกกลุ่มไป เช่นในกรณีของการใช้ทรัพยากรน้ำในโครงการ EEC ที่ควรหันกลับมามองเรื่องการนำน้ำที่มีอยู่กลับมาใช้ แทนการหาพื้นที่สร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่ม หรือไปดึงน้ำจากนอกเขต EEC ที่สร้างความเดือดร้อนไม่จบสิ้น
มันควรจะต้องพอได้แล้วในด้านของ supply side หมายความว่า กระบวนการในการที่จะไปหาน้ำใหม่มาเนี่ย
ครับ
จะต้องหยุด เอาน้ำที่มีอยู่ปัจจุบันเนี้ย
อืม
น้ำของใครของมันเนี่ยเราจะมีการที่จะทำ reduce reuse recycle นะครับเรียกว่า เอาน้ำกลับมาใช้ใหม่ให้มันเป็นกระบวนการ
อืม
ที่ทำให้กระบวนการ supply side เนี่ยน้ำยังมีเท่าเดิมแต่สามารถเพียงพอต่อประสิทธิภาพประสิทธิผลสมมติในอุตสาหกรรมก็เพียงพอต่อการผลิตการบริการอย่างเป็นต้นครับ
อืม
ที่สำคัญคือการริเริ่มโครงการใดๆต่อไปในอนาคตเพื่อไม่เกิดความเหลื่อมล้ำในการใช้ฐานทรัพยากร สิ่งแรกที่ควรต้องคำนึงถึงคือฐานทรัพยากรที่มีอยู่ว่าเพียงพอหรือไม่ มีผู้มีส่วนได้เสียจำนวนมากน้อยเพียงใด เช่นกลุ่มเกษตรกร มีผู้ใช้ทรัพยากรดังกล่าวเดิมอยู่แล้วหรือไม่ ปริมาณที่ใช้คือเท่าไหร่ การประเมินเรื่องผลกระทบต่อวิถีชีวิต เช่นมูลค่าการผลิตข้าวนาขาวังของชาวบ้านตำบลเขาดิน การกันทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมหรือสาธารณะที่ไม่ควรนำไปใช้ประโยชน์เพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือได้รับผลกระทบหากมีการทำโครงการเช่นพื้นที่ปากแม่น้ำบางปะกงที่ถือเป็นฐานทรัพยากรความมั่นคงทางอาหาร
มันต้องมองฐานทรัพยากรที่มีก่อนสิครับ
ครับ
ถูกไหมครับ มันมีคำหนึ่งคือ SEA Strategic Environmental Assessment นะครับ หรือการประเมินสิ่งแวดล้อมแบบยุทธศาสตร์ หมายความว่าเราต้องมองก่อนว่าในพื้นที่เราเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เป็นฐานทรัพยากร
อืม
ที่ยังเพียงพออยู่ โอเค ถ้าคุณมีน้ำเหลือเฟือ คุณอยากจะตั้งอะไรอ่ะไม่ใช่เรื่องยาก ขออย่างเดียวอย่าไปทำให้น้ำมันสกปรก
อืม
แต่ถ้าบริเวณที่น้ำไม่พออย่าง EEC สามจังหวัด EEC น้ำไม่พอตั้งแต่ปี 2560 แล้ว รู้อยู่แล้วว่าต้องดึงน้ำจากข้างนอกมา คุณก็อย่าประกาศเขตส่งเสริมให้มันเยอะนัก
อืม
ฐานทรัพยากรของประเทศดินน้ำป่าไม้และอื่นๆถือเป็นทรัพยากรของคนทั้งประเทศการกำหนดนโยบายจากภาครัฐในโครงการใดโครงการหนึ่งจึงควรอยู่บนพื้นฐานของการจัดสรรให้กับทุกกลุ่มทุกคนอย่างเท่าเทียมเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรม และนี่คือ Big Story เรื่องใหญ่ Thai PBS ในสัปดาห์นี้ครับ